ถ้าอยากจะรวยขึ้น เราต้องคิดได้ สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน ถ้าอยากจะรวยขึ้น เราต้องคิดได้ คำว่าคิดได้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความฉลาด แต่หมายถึงจิตสำนึกของตัวเราเอง เพราะถ้าหากว่าเราอยากจะรวยขึ้น เราต้องคิดได้ว่าพ่อแม่เริ่มแก่แล้ว จะปล่อยให้ท่านทำงานไปถึงไหน จะปล่อยให้ท่านเหนื่อยไปอีกแค่ไหน เราต้องคิดได้ว่าแฟนของเรา เขาอุตส่าห์มารักเรา จะอยากให้เขาอยู่แบบลำบากลำบากแบบนี้เหรอ ไม่อยากให้เขาอยู่แบบสบายๆเหรอ เราต้องคิดได้ว่าเราเกิดมาแค่ครั้งเดียว เราจะให้ชีวิตของเราเนี่ยติดพันธนาการกับงานประจำไปตลอดชีวิตเหรอ เราต้องคิดได้ว่าเราทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน เราทำขนาดนี้แล้ว เรายังไม่รวยเลย แปลว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วแหละ เราต้องคิดได้ว่าเดี๋ยวเราต้องซื้อบ้าน ต้องซื้อรถนะ ถ้าเราไม่หาเงินเพิ่ม ตั้งแต่วันนี้ เราจะซื้อสิ่งเหล่านั้นไหวเหรอ เราต้องคิดได้ว่าลูกต้องกินต้องใช้ ถ้าคิดจะมีลูก อย่าลืมว่าเราก็ต้องมีเงินเลี้ยงลูกด้วย เราต้องคิดได้ว่าเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมตลอดไป ถ้าหวังพึ่งแต่งานประจำ เราอาจจะหมดแรงไปก่อนก็ได้ ชีวิตเนี้ยยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องคิดได้ เพราะฉะนั้นชีวิตมีหลายเหตุผลให้ต้องรีบมีเงิน เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรวยขึ้น เราต้องคิดได้ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องของการลงทุนอสังหา และถ้าเกิดว่าใครสนใจลงทุนคอนโดให้เช่า และอยากมีเพื่อนร่วมทางที่สามารถสอบถามได้ตลอดเวลา ผมขอแนะนำคอร์สลงทุนคอนโดให้เช่านะครับ ของเพจ First Jobber ลงทุนอสังหาที่จัดเต็มเนื้อหาและปรึกษาผมได้ตลอดชีวิต สามารถที่จะติดต่อผมผ่านไลน์ส่วนตัว เบอร์โทรส่วนตัว หรือติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำ PODCAST ไปด้วยนะครับ Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ สวัสดีครับ